การนะครับท่านดร.ทวีธนิตสิริกุลนะครับท่านสื่อมวลชนวันนี้นะครับทุกๆแขนง นะครับหนังสือพิมพ์ภาพข่าวนะครับแล้วก็ทีมงาน กลุ่มพลังมวลชนที่เดินทางมาถึงแล้วขอเรียนเชิญตรงนี้คงจะใช้เวลาท่านอีกประมาณ5 นาทีขณะนี้ท่านดร.ทวีธนิตสิริกุล
ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำนะครับ ที่บริเวณเขื่อนขุนด่านปราการชลบริเวณแห่งนี้นะครับ
และถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม 2556 ที่ 5 ธันวาคม 2556 กรมประมงได้ที่ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อเป็นการถวายความจงรัก 2556 ในครั้งนี้ได้รับความเอื้อเฟื้อสถานที่และอุปกรณ์ที่ 5 คลองท่าด่าน โครงการชลประทาน
ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ ที่ล้นเกล้าล้นกระหม่อม แก่ประชาชนชาวไทย
ใหญ่วันนี้เราขอขอบคุณสถานที่จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครนายกโดยนายกสัญญาจะเป็นในส่วนของฝ่ายบริหารทั่วไปฝ่ายการพาณิชย์ฝ่ายเกษตรนะครับวันนี้เดียวกันนะครับจากป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครนายกนะครับตอนนี้ก็ลงมาด้านดีแล้วเราขอขอบคุณทีมงานจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครนายกด้วยนะครับวันนี้นะครับเดินทางครับส่วนราชการต่างๆนะครับตามจำนวนนะครับท่านอย่าโหลดลงไปนะฮะตามจำนวน เวลานั่งแล้วนะครับเอามือ จับข้างเรือไว้นะครับ ครับขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับวันนี้นะครับทุกภาคส่วนนะครับที่ร่วมมือจากสำนักงานประมงจังหวัดนครนายกร่วมด้วยนะครับสำนักงานชลประทานจังหวัดนครนายกด้วยนะครับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างคุณนะครับสำหรับกรอบเครื่องเสียงที่ทันสมัยจากทีมงานพนาพรนะครับวันนี้ทีมงานพนาพรนี้ขอขอบคุณเกษตรจังหวัดนครนายกด้วยนะครับ คุณพี่สุรสิงห์ภูลเพิ่มสุขสมบัตินะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณ
ต้องดึงแรงๆค่ะ
ตรงครับ